สวัสดีครับ ผมชื่อนายลัทธพล บาลบุรีเลขที่ยี่สิบหกปสหนึ่งทับหนึ่งครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลครับ วัดโวลต์นะครับ เปิดมาที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ค่าที่ได้คือ หนึ่งจุด ห้าสี่ โวลต์นะครับ ต่อไปวัดโอห์มนะครับ ปรับมาที่ สองร้อย โอห์มนะครับ ศูนย์ จุด สอง แอมป์ครับ เอ้ย โอห์มครับ ต่อไปวัดแอมป์นะครับ ให้เราเปลี่ยนสายมาที่ สิบ เอ ครับ แล้วก็ปรับมาที่ สิบ แอมป์ ค่าที่ได้คือ สามจุด แปดห้า แอมป์ครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ